ที่หน้าโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสอง กลุ่มผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนนวมินทราชินูทิศกว่า ห้าสิบ คน รวมถึงศิษย์เก่าและนักเรียน ได้ออกมารวมตัวกันชูป้ายข้อความประท้วง เพื่อขับไล่ผู้อำนวยการโรงเรียน หลังจากมีการใช้อำนาจในการสั่งพักงานครูอัตราจ้างอย่างไม่เป็นธรรม จนทำให้ครูต้องขอลาออก โดยผู้ปกครองนักเรียนกล่าวว่าที่มารวมตัวกันเพื่อขับไล่ผู้อำนวยการที่ทำร้ายจิตใจของเด็กด้วยการไล่ครูอัตราจ้าง ที่เป็นครูที่ปรึกษาของเด็กๆชั้นม สองทับสิบสอง เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันหยุดราชการ นายประทีปชัยเมืองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีคำสั่งให้คุณครูอัตราจ้างเข้ามาแก้เกรดศูนย์ รอมสให้กับเด็กนักเรียน แต่เนื่องจากก่อนหน้านี้คุณครูคนดังกล่าว ได้นัดพบหมอฟันเอาไว้ต่อมาทางผู้อำนวยการจึงได้มีคำสั่งให้ครูท่านอื่น มาทำหน้าที่แทน เนื่องจากไม่พอใจ ทำให้ครูอัตราจ้างได้ทำบันทึกถึงผอ.ว่าไม่สามารถกลับเข้าโรงเรียนได้ และพยายามขอพูดคุยกับผอ.ว่าจะขอกลับไปปฏิบัติหน้าที่อย่างเดิมได้หรือไม่ แต่ไม่มีการตอบรับ และเนื่องจากคุณครูอัตราจ้างเป็นลูกจ้างของเขตสอง เมื่อทางเขตรับเรื่องดังกล่าว ทางเขตได้ให้ครูอัตราจ้างกลับมาทำงานได้ตามปกติ จากนั้นเมื่อครูได้กลับมาทำงานทางผอ.โรงเรียนได้แจ้งมาว่าทำงานได้แต่ไม่ให้ทำหน้าที่ใด ห้ามพูดคุยกับเด็ก และห้ามไม่ให้ทำการสอน จนครูเกิดความกดดันและขอลาออก และเมื่อผู้ปกครองทราบเรื่องรู้สึกเสียใจ ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ครูทุกคนหากเกิดความผิดพลาดเล็กน้อย ก็จะถูกไล่ออกตามไปด้วย นอกจากนี้ทางผอ.คนดังกล่าวยังมีพฤติกรรม ใช้อารมณ์รุนแรงดูถูกและต่อว่าเด็กจึงอยากให้ทางผอ.ได้พิจารณาตัวเองเพื่อลาออก และหยุดสร้างความเดือดร้อน ด้านนายพงศิริ วณศิรากุล นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาสอง กล่าวว่าตนได้มารวมตัวกันแสดงพลัง โดยมีทั้งผู้ปกครอง ศิษย์เก่าชุมชนและนักเรียน ว่าไม่ต้องการผู้อำนวยการคนดังกล่าว เหตุผลคือ หนึ่ง ใช้อำนาจเกินขอบเขต ใช้อำนาจดูหมิ่น ใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับครูหรือบุคลากรทางการศึกษารวมถึงนักเรียนด้วย และใช้ดุลยพินิจไม่สมเหตุผลในการอนุญาตให้ครูลากิจลาป่วย ส่วนหลักฐานที่ตนมีทั้งคลิปเสียงที่ใช้อารมณ์ รวมถึงวิดีโอภาพถ่ายในห้องประชุม ที่เด็กๆได้นำไปโพสต์ลงในโซเชียล มีการใช้สิ่งของขว้างปาเมื่อไม่พอใจ แต่ยังไม่พบว่ามีเรื่องของการทำร้ายร่างกาย ทั้งนี้ตนจะไปยื่นหนังสือขอให้ย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนทันทีโดยจะไปยื่นกับเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และจะเดินทางไปยื่นเรื่องกับผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครเขตสอง ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของโรงเรียนในเขตนี้ และจะมีอำนาจในการพิจารณาในเรื่องนี้ด้วย
ครับวันนี้วันนี้ก็มีการมารวมรวมพลแสดงพลังนะครับ ก็คือมีผู้ปกครองศิษย์เก่านะครับ ชุมชนแล้วก็นักเรียนอยู่ข้างในครับนักเรียนตอนนี้อยู่ข้างในครับมารวมตัวกันนะครับ เพื่อแสดงพลังว่าเราไม่ต้องการผู้อำนวยการโรงเรียนที่ชื่อนายประทีปชัยเมืองให้มาทำหน้าที่ที่นี่อีกต่อไปนะครับ
อืม
ก็ขอให้ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ ที่ไหนก็ได้ครับ ย้ายไปอยู่ที่อื่นครับ
อืมเพราะอะไรอะพี่ทำไมเราถึงไม่ต้องการที่จะให้เขาอยู่ที่โรงเรียนนี้แล้ว
เหตุ เหตุผลนะครับหนึ่งก็คือใช้อำนาจเกินขอบเขตนะครับ ง่ายๆรู้แก่อำนาจนะครับ หมิ่นศักดิ์ศรีใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับผู้ใต้บังคับบัญชาครูบุคลากรทางการศึกษา
อืม
รวมถึงนักเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ ยึดหน่วงเงินค่าอุปกรณ์เครื่องแต่งกายเงินอุปกรณ์การเรียนนี้ครับที่ มีหน้าที่ต้องจ่ายให้กับนักเรียนตามระยะเวลาเทอมหนึ่งเทอมสองนี่ต้องจ่ายแต่เทอมสองนี่ยังไม่ได้จ่ายนะครับ
อืม
ยึดหน่วงเอาไว้เก็บไว้ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับจริงๆแล้วหน้าที่จะต้องจ่ายทันทีก็ยังไม่ได้จ่ายนะ ใช้ดุลพินิจไม่สมเหตุสมผลในการอนุญาตให้ให้ครูลานะครับให้ครูลากิจลาป่วยนะครับเพราะว่า พอพอไม่ให้ลาครูไม่มาก็ ใช้สิทธิ์ในฐานะผู้บังคับบัญชาครับเลิกจ้างอ่าเลิกจ้างเลยครับอ่าเลิกจ้างอ้างว่าขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาทั้งที่ครูคนนั้น ก็ใช้สิทธิ์ตามที่ตนเอง มีอยู่คือมีนัดพบกับหมอก็ใช้สิทธิ์ลาโดยโดยถูกต้องนะครับโดยถูกต้องนะครับ
ครับ
ก็อยากจะคืนความเป็นธรรมให้กับครูเขาด้วยเพราะตอนนี้ครูก็ถูกเลิกจ้างไปนะครับ
ครับ อย่างเรามีหลักฐานอะไรบ้างพี่ที่แบบมาวันเนี้ยฮะ ที่ยืนยันได้ว่าเขาทำพฤติกรรมแบบนั้นจริงๆอะ
อ่าจริงๆแล้วตอนนี้ที่มีอยู่ในโซเชียลก็จะมีคลิปคลิปเสียงนะครับที่เขาใช้อารมณ์นะครับแล้วก็วิดีโอภาพถ่ายที่ ในในห้องประชุมหรือว่าในห้องห้องที่มี มีการแสดงผลงานของครูและทุกอย่างนะครับจะมีคลิปอยู่ครับที่เด็กๆเอาไปโพสต์ลงโซเชียลลงใน ทวิตเตอร์ นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีคลิปเสียงที่เขาใช้อารมณ์ต่างๆกับกับครูอัตราจ้างเออกับลูกจ้างนะครับ ไม่พอใจก็จะไล่ออกนะครับแล้วก็ มักจะพูดเสมอว่าตนเองเนี่ยคือ เป็นผู้มีอำนาจที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียนเพราะฉะนั้นใครทำเขาเขาพูดอะไรทุกคนต้องฟังและเชื่อฟังเท่านั้น อ่าเขาเขาต้องสั่งได้ทุกอย่างอ่า
วันนี้เราอยากมา ช่วยกัน ขับไล่ผอ.นะคะ ที่ใช้อำนาจเกินขอบเขตนะคะ
อืม
ทำร้ายจิตใจของเด็กม สองทับสิบสอง โดยการไล่ครูอัตราจ้างที่เป็นครูที่สอนเด็กนะคะ เป็นครูที่ปรึกษาของเด็กๆออก
อืม
เนื่องจากว่าเมื่อวันที่สิบแปดนะคะเขาให้เด็กเอ่อเขาผอ.เนี่ยเขามีคำสั่ง มาว่าให้ครูเนี่ย เข้ามาแก้ศูนย์รมสให้กับเด็กๆแต่ว่าคุณครูเนี่ยเขาได้นัดกับหมอแพทย์หมอหมอฟันไว้ก่อนหน้านั้นแล้วก่อนหน้าที่จะมีคำสั่งออกมาเขาจึงได้เอ่อให้คุณครูท่านอื่นเนี่ยมาทำหน้าที่แทน แล้วก็เขียน เหมือนกับ บันทึกข้อความ
ต้องซีหลอกไว้ก่อน
อือฮึอือฮึ
ไปถึงผอ.ว่าเขาไม่สามารถจะเข้าเข้ามาได้ เขาก็เลยให้คุณครูท่านอื่นเข้ามาแทนเพราะคิดว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะมีอะไรเพราะเขาหมอฟันคนนี้เขานัดไว้ก่อนหน้าที่จะมีคำสั่งมาแล้วแล้วมันก็นัดยากไง
อืม อืม อืม
ทีนี้พอเขาไปกลับมาแล้วเนี่ยพอผอ.ทราบเขาก็ไม่พอใจแล้วเขาก็เลยทำเรื่อง
เลิกจ้าง
เลิกจ้างของครูคุณครูก็พยายามที่จะเข้าไปขอคุยด้วยว่า ขอให้เปลี่ยนเป็นส่งตัวกลับได้ไหมเพราะคุณครูเนี่ยเหมือนเป็นลูกจ้างของของเขตสองอะค่ะอ่าแต่เขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนคำสั่งเขาไม่ยอมพอเขาไม่ยอมเปลี่ยนคำสั่งเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ให้คุณครูเข้าพบ
อืม
ทั้งเขตรับเรื่องแล้วก็บอกว่า ยังไม่ยังไม่ยังระงับระงับเรื่องการเลิกจ้างเขาก็ยังให้ครูมาทำงานปกติ
อืม
ทีนี้ครูมาทำงานเนี่ยผอ.ก็บอกว่ามาได้แต่ว่าไม่ให้ทำหน้าที่อะไรเลยให้มานั่งให้มาสแกนหน้าแล้วนั่งอยู่เฉยๆแม้แต่เป็นครูที่ปรึกษาก็ไม่ให้ไม่ให้พูดกับเด็ก ไม่ให้สื่อสารกับเด็กและไม่ให้สอน
อืม
มันทำให้ครูเขาเกิดความกดดันที่ว่า มาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ก็ จะคุยกับลูกตัวเองยังคุยไม่ได้เลยเพราะว่าเด็กห้องเนี้ยเขาอยู่กับครูแล้วเขาผูกพันเหมือนเป็นพ่อลูกอ่ะเขาดู
อืมครับ อืม แล้วสอืมแล้วสรุปตอนนี้ครูคนนี้อยู่ที่ไหนครับเป็นยังไงบ้าง
ครูคนนี้ก็ออกไปตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสแล้วค่ะ
อืม
เสียใจที่ทำไมครูต้องโดนกลั่นแกล้งแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ย
ครับ
ครูทุกคนก็คือแบบ ผิดเล็กผิดน้อยก็คือโดนไล่ออก
อยู่ในสภาพเดียวกัน
เออ
เออ